สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว พระมหาสมปองวอนศรีสุวรรณอย่าฟ้องเลยอาตมาไม่ใช่พระดื้อหลังจากนี้เลิกแซะนายกหลังจากนี้เลิกแซะนายกแล้ว กรณีมหาเถรสมาคมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพระมหาสมปอง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลช่วงสถานการณ์โควิด -19 ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ ทั้งที่มีการทำการประชาสัมพันธ์ โฆษณาขายสินค้าปุ๋ยน้ำ ออกสื่อสังคมออนไลน์ รีวิวสินค้าอาหารเสริม รวมทั้งไปเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอลแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ รายการโหนกระแสวันที่ 11 พฤษภาคม 64 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้ดำเนินรายการ ผลิตในนามบริษัทดีคืนดีวันจำกัด ทางช่อง 3 ได้สัมภาษณ์พระมหาสมปองทุกประเด็น พร้อมจตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา ก็บอกว่า ตอนนี้ดังเยอะ ข่าวเยอะ พระมหาสมปองหัวเราะ ขอถามอาจารย์จตุรงค์ก่อน มหาเถรสมาคมกับสำนักพุทธคนละส่วนกัน คุณจตุรงค์ก็บอกว่าคนละส่วนกันแต่เขาใช้อำนาจร่วมกับผอ.สำนักพุทธตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดเขามีอีกตำแหน่งที่เป็นหัวโขนสวมอยู่คือเลขาธิการมหาเถรสมาคม และเขาเป็นคนชงเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องปวดหัวต่างๆมาให้เถรสมาคมในการตัดสินแม้กระทั่งการจัดคิวว่าเรื่องไหนด่วน เรื่องไหนหลัง เรื่องไหนอาหลัว บรรดาโสชิ ซึ่งผมไม่รู้เขาใช้อะไรในการจัดคิว แต่พระมหาสมปองดันมาอยู่ต้นๆถูกส่งเข้าไปโดยคนชง สำนักพุทธศาสนาสำนักพุทธชงเรื่องเข้าสู่สมาคม มหาเถระ3เรื่อง เรื่องแรกการเทศแซวรัฐบาล เขามองว่าการเทศนั้นไม่ได้ให้ปัญญา 2 ไปวิเคราะห์ข่าวกับคุณหนุ่มกรรชัย 3 ไปโฆษณาขายปุ๋ยรีวิวสินค้าพวกปุ๋ยน้ำ เขาส่งไป3เรื่อง เสร็จแล้วมหาเถรสมาคมเขามีมติกลับว่า2เรื่อง วิเคราะห์ข่าวกับหนุ่มกรรชัยกับปุ๋ยน้ำเขาไม่พิจารณาแต่เขาพิจารณาเรื่องเทศแซวรัฐบาลไม่เหมาะสมขอให้จัดการกันไปก่อน ด้านพระมหาสมปองก็บอกว่าแค่นี้ก็จะหมดตัวกันแล้วครับเลือดซิบๆก่อนไปถึงประเด็นการเมืองเรื่องรีวิวสินค้าไปรีวิวจริงหรือเปล่าใช่กิจของสงฆ์เหรอ จากคำถาม ทางพระมหาสมปอง ตอบว่าอาตมาใช้คำว่าเชียร์เห็นละมุดเห็นปลาส้มหมูทอดก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่เราก็จะเชียร์แต่จะใช้คำว่ารีวิวก็ได้แต่ที่พลาด เจ้าของเขามาขอขมาอยู่ กระปี้กระเป๋าต้านอนุมูลอิสระผิวพรรณดี อาจารย์อ่านจาก กล่องเขาได้เหรอ พระมหาสมปองตอบว่าสารภาพ คำว่าต้านอนุมูลอิสระอาจารย์ยังไม่รู้เลยแอบถามว่ามันไม่ดีเลยเหรอ เลยต้าน เขาก็กราบนั่นแหละมาถวายเพล แล้วเขาเข้ามามีของเราก็รับ แล้วเราก็ถามว่าขายดีไหมเขาบอกว่าขายไม่ค่อยดีเดี๋ยวอาตมาเชียร์แล้วกันกินได้ไหม กินได้มีอย.ไหม แล้วก็ตอบคำถาม ไปรับเงินเขาหรือเปล่า ด้านพระมหาสมปองตอบว่าไม่ได้รับ ถามว่ามีปัจจัยให้ไหม ถ้าจะนับก็อาหารเพลวันนั้นไม่ได้มีปัจจัยล่าสุดเขาก็มาขอขมายังถามเขาอีกว่าขายดีไหมหัวเราะกระทบไหมที่เราไปเชียร์กลายเป็นว่าทำลายชื่อเสียงผลิตภัณฑ์เขาหรือเปล่า เขาบอกไม่เป็นไรเราเชียร์ทุกอย่างนะละมุดแถวแถวบ้านเราก็เชียร์เขาแต่คำพูดที่อ่านตามข้างกล่องเขาก็ไม่เหมาะสมอันนี้ก็ยอมรับ จากคำถามต่อ ไม่ใช้คำว่ารีวิวใช้คำว่าเชียร์ ทางด้านพระมหาสมปองก็ตอบว่าเราเห็นอะไรเราก็เชียร์จะใช้คำว่ารีวิวก็ได้ถ้าใช้คำว่ารีวิวก็รีวิวแต่เราอยากช่วยช่วงโควิดมันก็ลำบากบางคนก็ประชดประชันแหมเมตตาสูงก็ขำหัวเราะเยาะอยู่แต่เราอยากช่วยจริงๆจะรีวิวก็ได้แต่ว่าไม่ได้ปัจจัยหรอกอยากช่วยเขานั่นแหละ คำถามต่อ เรื่องรีวิวสินค้าอยากช่วยลูกศิษย์พระทำแบบนี้ได้ไหม ด้านคุณจตุรงค์บอกว่า ต่อให้รับเงินก็ยังทำได้ตราบใดก็ตามหากท่านได้เซ็น ใบหัก 3% ตามกฎหมายให้รัฐไปแล้วถ้าท่านเอา 3% ไว้กับตัวท่านจะอาบัติหนักปาราชิกอมภาษีรัฐ แต่ถ้าพระคุณท่านได้งานรีวิวมีงานเซ็นใบหัก 3% เจ้าหน้าที่ชักเงินออกไปแล้วผมก็ไม่เห็นว่าจะอาบัติตรงไหน แถมท่านสมปองยังเป็นตัวอย่างให้คนด้วยซ้ำว่าพระมีรายได้ขึ้นมาก็ต้องเสียภาษีจากการเซ็นใบหัก 3% นี่แหละ เซ็นกันมืออีกแล้วมั้ง ขออภัยนะท่านไม่ได้เข้าข้างแต่เล่าจากบริบทจริงๆสมัยผมเป็นพระผมไปสอนหนังสือสามเสนวิทยาลัยเขาก็มีถวายเงินเดือนให้เราเหมือนกันเราก็ต้องเซ็นและให้รัฐไปเหมือนกันดังนั้นตราบใดที่ท่านสมปองหักใบ 3% ให้ทีมงานอยู่ไม่อาบัติ จากคำถามต่อนะครับถ้ารีวิวน้ำหอมล่ะ คุณจตุรงค์ไม่ได้อาบัติเพราะเป็นเครื่องหอมไม่ได้ ทางด้านพระมหาสมปองก็ตอบว่าความวัวยังไม่ทันหาย ยังจะมาแทรกอีกเหรอ ด้านคุณจตุรงค์ก็บอกว่าอย่างมาดามฟินหรือไอโลคงไม่เหมาะบางสินค้าคงไม่ได้ แล้ว แต่บางคนบอกว่าโฆษณาปุ๋ยก็ไม่เหมาะ ทางคุณจตุรงค์ก็บอกว่าแล้วพระบางรูปไปโฆษณาร้านอาหารในอดีตล่ะเห็นแขวนป้ายเต็มไปหมดไม่ได้ว่าท่านเจ้าคุณวอนะแต่ทุกคนมีลูกศิษย์ พระมหาสมปองเอ่ยไปแล้วก็หัวเราะนะครับ ทางด้านคุณจตุรงค์บอกว่าทุกคนมีลูกศิษย์ก็อยากช่วยลูกศิษย์ตัวเองมันผิดตรงไหนล่ะคุณหนุ่มไม่ได้เข้าข้างถามว่าทำไมว่าเฉพาะพระที่อยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลล่ะ พระที่อยู่ฝั่งเดียวกับรัฐบาลหรือคนที่ชื่นชอบเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันเซ็นใบหัก 3% จากการทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อเอกชนเหมือนกันอย่าบอกนะว่าพระที่เป็นเซเลบ เคยออกทีวีจะไม่เคยเซ็นใบหัก 3% กันเหรอถ้าพระที่เซ็นใบหัก 3% ถ้าผิดก็ผิดทั้งหมดที่อยู่มา 200-300 ปีเขาอยู่กันมาได้ยังไงไม่ได้เข้าข้าง แค่เล่าให้ฟังว่ากระบวนการข้อเท็จจริงคุณเซ็นจ่ายกันหรือเปล่า ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยก็ถามต่อว่าเรื่อง ที่ไปเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอลล่ะคืออะไร พระมหาสมปองก็เล่าต่อว่าจาก เริ่มต้นจากทีมไส้เดือนทมิฬก่อนเพื่อนอาตมาเคยบวชและลาสิกขาไปเราก็เอ๊ะจะชวนเพื่อนมาวัดแต่เขาก็อยู่วัดตลอดเลยตั้งทีมฟุตบอลไส้เดือนทมิฬ ทีมศรัทธา ดารานักร้องจะเยอะแต่ไม่ได้นำเสนอทีม ST Academy ที่เป็นโรงเรียนประถม จนมาเป็นเรื่องคือ ปัจ จำปาสียูไนเต็ด ที่มหาสารคามไปงานศพแม่เพื่อนแล้วบอกว่าจะมีประธานสโมสร มาขอเมตตาให้อวยพรหน่อยและเป็นที่ปรึกษาให้หน่อยในความรู้สึกอาตมาก็ไม่ได้มีอะไรปรึกษาอะไรเรา คงให้ไปเป็นสิริมงคลไปเหยียบสนามให้ อำนวย อวยพรถ้าจะมีนัยยะแฝงอาตมามีชื่อ อาตมามีทีมประถม ST Academy ที่บูดไป อนาคตถ้าเขามีทีมไปได้อีกระดับสโมสร เผื่ออนาคตไปไทยลีกได้ก็เป็นโอกาสของเด็กๆเหล่านี้เรามีโนนโพแดงอยู่จังหวัดเลยจำปาสียูไนเต็ด อาจเป็นทีมที่เด็กๆอาตมาสามารถไปต่อได้ถ้านึกถึงเรื่องประโยชน์หน่อยคืออยากให้เด็กๆไปทีมสโมสรหรือจะให้เว่อร์ๆหน่อยอยากให้ไประดับทีมชาติเลย เราเลยรับเป็นที่ปรึกษาเราชอบตรงนี้สนุกสนาน อาตมารู้สึกว่าดารานักร้องนักมวยนักฟุตบอล เวลาขึ้นเวทีเขาจะมีชื่อเสียงก็จะห่างๆคนดูแต่พอไปสนามฟุตบอลจะใกล้ชิดอย่างโจ้ห้าหลาก็เรียกอาตมาว่าพ่อ ทั้งที่อาตมาเป็นน้องอาตมา3 ปีเราก็รู้สึกสนิทสนมกันก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ถ้ามองไม่เหมาะสมก็มองได้แต่ส่วนใหญ่เราไปการกุศลไม่มีรายได้ คนไปส่วนใหญ่เสียสละ จ่ายด้วยซ้ำไม่มีได้ก็เลยชอบ เห็นว่าเป็นแฟนคลับทีมลิเวอร์พูล ทางด้านพระมหาสมปองก็ตอบว่าปีนี้หงอยหน่อยไม่ได้แชมป์อะไรบางทีก็มีหลุดๆบ้าง อาตมาก็ยอมรับถ้ามองไม่เหมาะสมก็มองได้แต่ถ้าจริงๆพระแบบอาตมามีเยอะทั้งเป็นโค้ชเองฝึกเด็กเองคุมเองให้เด็กห่างไกลยาเสพติดมีมากมาย ถ้าไม่เหมาะสมบ้างก็ต้องขออภัย แต่ดูแล้วเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆเราและเป็นการกุศลด้วยก็ขออนุญาตตรงนี้ ทางคุณหนุ่มก็ถามว่าผิดไหม ทางคุณจตุรงค์ ก็ตอบว่าถ้าจะว่าผิดก็ผิดจะว่าถูกก็ถูกเรื่องผิดคือออกหน้าออกตาเชียร์บอลหาเรื่องได้ ไม่กลัวโดนฟ้องเหรอคุณหนุ่มถาม คุณจตุรงค์ฟ้องมาสิผมโดนหมายศาลจนชินแล้วมารายการคุณโดนไป2หมายแล้วเนี่ยไม่ซีเรียสผมก็ต้องโดนต่อไปถ้าไม่มีค่าทนายผมก็มาเบิกกับคุณนี่แหละมาพูดให้ฟังว่า คุณผู้ชมไปหา Google กรรมการมส.คนที่ออกคำสั่งมาจัดการเขาเนี่ยก็ทำเป็นเรื่องราวแล้วมาเอาแค่นี้ทีมฟุตบอลกระจอกกระแจกอย่างนี้ คำถามต่อมหาเถรสมาคม ไม่เล่นเรื่องนี้ คุณจตุรงค์ก็ตอบว่าก็เข้าใจเขาไม่เล่นเรื่องนี้เพราะเข้าตัวไงล่ะส่งไป3เรื่องเขาก็ต้องคิดแล้ว แต่เรื่องนี้เข้าตัวนี่หว่า ก็มีเรื่องมานิดหน่อยที่ขยี้ท่านสมปองได้โดยที่พวกเขาไม่ต้องเจ็บตัวคือเรื่องข้องเกี่ยวกับการเมืองเพราะเราเทศเอาใจการเมืองเราไม่เคยเทศโจมตีการเมืองนี่เข้าทางเขา และคำถามต่อเรื่องไปแซะนายกจริงๆเขาเรียกว่าอะไร ทางพระมหาสมปองก็เรียกว่า แซวเรียกแซะเลยแต่จริงๆคืออาตมาไปเจอท่านมาแล้วไปงานแล้วเจอท่านนายกตู่ เดินไปหาท่านเลยไปขอท่านแล้วขออนุญาตแซวท่านได้ไหมท่านก็บอกว่าได้ครับแต่ตามสมควรนะครับที่อุทยานราชภัฏหัวหินมีภาพด้วยจับข้อไม้อะไรต่างๆและอาตมาใช้บรรยายและถ่ายทอดมาตลอด ยืนยันแล้วว่าขอ พระมหาสมปองใช่ขออนุญาตแล้วแต่ตอนนี้อาจจะเริ่มเกินสมควร ก็เป็นข่าวคร่าวๆนะครับบ่าวป้อมก็เอามาเล่าสู่พี่น้องกันฟังนะครับจากหัวข้อข่าวดังนะครับหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อม นำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ